กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ อาจารย์ครับเอ่อ ผมมาเป็นรุ่นที่ยี่สิบเอ็ด มาครั้งแรกที่มา พระอาจารย์ตอนที่พระอาจารย์มีธรรมบรรยาย พระอาจารย์พูดประโยคนึง ฟังแล้วรู้สึกอิ่มเอมใจ พระอาจารย์พูดว่า เราต้องให้จิตเราเป็นสมาธิ เราไม่ใช่แค่หลับตา แล้วนั่งสมาธิอันนั้นไม่ใช่ ฟังแล้วรู้สึกเออมันมันคือใช่เนาะเพราะก่อนอันนี้ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะเพราะอาจารย์บอกเข้าใจอันนี้พระอาจารย์ครับอีกทีหนึ่งการที่ทำให้จิตเป็นสมาธิ หมายความว่าจิต สติ ลมหายใจของเรา สามสิ่งเนี้ยรวมอยู่ด้วยกัน ใช้สติดึงจิต
มาอยู่กับลม
มาอยู่กับลมอันนี้คือเข้าใจถูกใช่ไหมครับพระอาจารย์
ใช่แค่นั้นเอง ง่ายนิดเดียว ทำไมเรียนไม่จบสักทีอ่ะ
พระอาจารย์ครับการทำอย่างนี้เท่ากับว่า
แต่ที่
ถ้าเราทำบ่อยๆทำเป็นประจำ เรา จิตเราเริ่มตั้งมั่น เรากำลังเข้าสู่ สมถกรรมฐานถูกต้องไหมครับ
อะไรนะ
เรากำลังเข้าสู่สมถ
อืม
กรรมฐานแล้วหรือยังครับพระอาจารย์
ถ้า ที่สามสิ่งที่ว่านั้นเป็นสมถะไปหมดแล้ว
ทั้งสามสิ่งเป็นสมถะ
เป็นสมถะแต่พวกเราอย่าเข้าใจนะอย่าเข้าใจว่า อย่าเข้าใจว่า สมสมถะวิปัสสนามันแยกกันนะ อย่าเข้าใจว่าสมถะวิปัสสนาโอ้ต้องทำสมถะก่อนหรือแล้วก็ทำวิปัสสนาไม่ใช่ สมถะวิปัสสนานี่มาด้วยกันแต่ว่าสมถะมาก่อน สมถะคือความสงบสงบสงบพอสติธรรมดานี่แหละไปควบคุมจิตให้มันอยู่กับลมหายใจพอลมหายใจพอมันรู้ลมหายใจเข้าออก ตอนแต่ตอนแรกก็รู้บ้างไปบ้างนานเข้าก็รู้ทีเข้ารู้นานกว่าออกต่อไปก็ไม่ออกเลยรู้ลมหายใจเข้าออกแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนเป็นอัตโนมัติ ทีนี้ผลของจิต รู้ลมหายใจเข้าเป็นอัตโนมัติก็มันจึงผุดขึ้นมาสองสิ่งแล้วทีนี้ก็เรียกสติสัมปชัญญะ แนบกับจิตทีเนี้ย ที่อาจารย์พูดในฟังทั้งหมดเป็นเรื่องวิปัสสนาหมดเลยนะ ทำไมถ้าว่าเห็น อยู่เฉยๆก็มีความสุขดีพอคิดปั๊บทุกข์เลยนะนะ คำว่าคำว่าวิปัสสนาก็คืออ๋อ สาเหตุคือความอยากคิดนี่เองอย่างเงี้ยหน่อยพวกเราเห็นความทุกข์อ๋อสาเหตุก็คือเกิดจากความคิดนั่นแหละเรียกวิปัสสนา เป็นผลมาจากสติแนบกับจิตแล้วมันจะมีสติสัมปชัญญะ นะสติสัมปชัญญะจิตคิดยังไงก็จะบอกนะอยู่เฉยๆก็ไม่เป็นอะไรพอคิดไปเอาทุกข์แล้ว มันไม่มันไม่คิดต่อมันจะมีกักไว้ว่าอ้าวเมื่อกี้นี่มันทุกข์ไหมก่อนที่จะคิดทุกข์ไหม อ่าพอคิดปั๊บทุกข์ปั๊บ แล้วเราจะเอาอะไรทีเนี้ย อ้าวนั่นแหละก็เรียกวิปัสสนาจบไหมทีเนี้ย มันจะไม่คิดแล้ว ต่อไปทั้งหลายก็ไม่คิดแล้วพอผุดขึ้นใช่ทำไมมันเรื่องเดิมๆของเก่าเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะนะเอาง่ายๆก็คือเป็นสมาธิตลอดเลยทีเนี้ย เราทำสมาธิเพื่อให้เกิดความรู้ความรู้เพื่อให้เป็นสมาธินะ ถ้ารู้แล้วก็ไม่คิดแล้วไม่คิดอะไรเลยเนี่ยที่นี่ไม่คิดสักอย่างเลยนะนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย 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 พวกเราได้คิดไหม มันเรียนรู้มาหมดแล้วไงไม่ได้คิด แต่ไอ้เรื่องสามอย่างทำไมต้องมาคิดอีก โกรธทำไมต้องมาคิดอีก ฮะ โกรธรักทำไมมาคิดอีกเฉยๆทำไมมาคิดอีกอย่างนี้นะแสดงว่าเรายังไม่รู้เลยไม่ผ่านสักทีเลย เข้าใจไหม ทีนี้อันที่สามสิ่งถ้าเรารู้แล้วก็ธรรมดาหมดเลย อย่างที่ว่าอารมณ์เกิดมันจะเกิดที่ตอนแรกแค่นั้นแหละ หลังจากนั้นถ้าเกิดมามันก็จะไม่เกิดเหมือนกับที่อาจารย์บอกว่า เพื่อนเราที่รักกันเนี่ยนะกิเลสมันรักกันมากเลยเพื่อนเราสนิทกันไม่รู้กี่ภพชาติละเอาไม่ว่าเอาแค่เพื่อนปัจจุบันเนี่ยเราสนิทกันเนี่ย ก็จะชวนไปไหนก็จะไปด้วยกันไง แต่รู้สึกว่าเอ๊ะการไปกับเพื่อนนี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เสียเวลาเสียการงาน เราจะปฏิวัตินะเราจะไม่ไปเนี่ยครั้งแรกเราจะอึดอัดไหม ซึ่งเราเคยไปตลอดมันจะอึดอัดมาก ใช่ไหม ทนได้สักชั่วโมงนึงนะ วันที่สองเพื่อนมาอีก ก็อึดอัดน้อยลงนะ ก็สั้นลงอีกนะ วันที่สามก็จะสั้นลงอีก แต่วันที่สี่ทีเนี้ยเขาจะมาไหมถ้าเราไม่ไปอ่ะ เออ อันนี้เขาไม่ชวนก็ไปชวนเขาก็บอกแล้วไง เออ มันจะไม่มาเลย แต่ว่าเพื่อนเราก็ไม่ได้ตาย กิเลสตัณหาต่างๆมันก็มีอยู่นะเพียงแค่ว่าเราไม่ไป ไปกับเขาเราปฏิวัติเสียเวลาว่างั้นเถอะ เห็นไหม หลวงปู่ดูลที่ท่านพูดว่า ลูกศิษย์ถามนะท่านนั้นหลวงปู่ครับพระอรหันต์มีกิเลสไหมมี ลูกศิษย์ก็ให้ลูกศิษย์งงก่อนว่างั้นเถอะพระอรหันต์มีกิเลสได้เหรอมีแต่ไม่เอามัน เออ มีแต่ไม่เอามันแต่อาจารย์อ่านตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เคยพูด มันมีก็เพื่อนเราก็ไม่ได้ตายนี่เขาก็เดินมานั่นแหละแต่ไม่ได้มาหาเราเลย มาทำไมอ่ะมาชวนเราก็ไม่ไปเนี่ยเนี่ย คือปกติเนี่ยไม่หรอกชวนไม่รู้ใครชวนใครเลยทุกวันเนี้ยใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาเธอบอกแล้วไงว่าไอ้สิ่งที่พวกเราชวนกิเลสก็คือนี่ไง ไม่มีกิเลสนะไม่มีเพื่อนมานะขึ้นมาจิ้มแล้วเก๊ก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 กันนี่แหละ นี่แหละก็เรียกว่าชวนกิเลสนะกิเลสไม่มานะไม่เบื่อเรื่องไงพวกเรา แต่พวกเรามีที่พักสักครั้งหนึ่งนะ มีที่เปรียบเทียบสักครั้งหนึ่งนะ โอ้ยไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วเราออกจากตรงเนี้ยออกจากห้องแอร์ไปเนี่ยมันร้อน เราไม่ออกแล้ว เข้าใจไหมแต่แอร์ตรงนี้ไม่ได้ไม่ต้องอยู่ในสถานที่นะอยู่ในแดดในร่มในฝนเนี่ยก็ไม่ได้ กระทบกระเทือนเลยเพราะว่าแอร์อยู่ที่ตัวเรา ขอโทษขอโทษนะขี้โม้ให้ฟังหน่อยนะ ขอโทษ อาจารย์ไม่เปิดพัดลมไม่เปิดแอร์ ที่อยู่กับวัดเขาเนี่ยนะที่พักเขาเนี่ยนะ อยู่ที่วัดอาจารย์หนีพัดลม เออเหงื่ออาจารย์โซมกายหมดเลยนะ ทำไมอาจารย์ไม่เปิดพัดลม แม้พวกเรา เออพัดลมมันก็ผ่านไปอย่างเงี้ยมันธรรมชาติอีกนะมันเป็นธรรมะ มันผ่านไปใช่ไหมพวกเรามันสายใช่ไหม แสดงว่าเดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ อาจารย์เห็นพัดลมอาจารย์เห็นธรรมะเลยนะโอ้ เนี่ยดูดิผ่านมานิดเดียวเย็นนิดเดียวนั่นแหละแล้วก็ผ่านไปอีกเงี้ยนะโอ้มันธรรมะชดล้วนๆเลยอาจารย์เลยไม่หนีไงไม่หนีธรรมะไปดูเลยนะ ที่วัดอาจารย์น่ะนะเนี่ยเมื่อเช้าที่พูดให้ฟังเมื่อเช้าเนี่ยนะ อืม เขาจะมาขอเงินไป ไปสร้าง ห้องน้ำ แต่ก็มีออกแบบอย่างดีโอ้มีชักโครกมีล้างที่ล้างหน้ามีอ่างล้างหน้ามี มีเอ่อเอ่อฝักบัว <laughs> เฮ้ยนี่คุณจะมาสร้างดีกว่าอาจารย์นะนะแต่คุณขอเงินกับอาจารย์แต่ห้องน้ำอาจารย์ยังไม่มีเลย เออ เอาทีนี้อาจารย์ไม่เคยพูด อาจารย์ไม่อยากทำคนเดียว อาจารย์บอกบุญนะ ไม่เคยบอกการทำห้องน้ำทำส้วมมันการทำให้เราไม่มีโรคว่างั้น เออ พวกเราช่วยอาจารย์หน่อยมา หกหมื่นกว่าบาท <laughs> เอาใครจะทำทำมาช่วยอาจารย์หน่อยนะวันนี้เลยเมื่อเช้าเนี่ยมาให้อาจารย์หน่อยนะอาจารย์ไม่เคยบอกนะแต่อาจารย์อยากจะบอกทำไมบอกเพราะว่ามันเป็นพวกไม่มีโรคว่างั้น ทำให้โรคของเรานี่เนี่ยเป็นการอานิสงส์ของการทำห้องน้ำนะแปลว่าผู้ไม่มีโรคว่างั้น พระพากุละไม่มีโรค เพราะว่าทำส้วมถวายพระสงฆ์ว่างั้น มีองค์เดียวในในใน ในโลกนี้นะที่ไม่เป็นโรคเลยนะนะ ในสมัยพระพุทธเจ้าพระเจ้าเรายังเป็นโรคเลยแต่พระพากุระนี่ไม่มีโรคเพราะสร้างส้วมว่างั้นงงไหมไม่ใช่ถวายยานะ ไม่ใช่ถวายยานะ ส้วมเขาเรียกอะไรนะ ที่อะไรนะ เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ คุณหมอไหนอ่ะคุณหมอช่วย รับบริจาคให้หน่อยนะ แต่ห้ามเกินนะเกินอาจารย์ให้คืนนะ ห้ามเกินหกหมื่น แล้วห้ามขาดไหม <laughs> มีอะไรถามมาว่ามาเข้าใจนะเข้าใจนะ
เข้าใจครับ